หนึ่งสองสามดีมาก ดีหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามหน้าลงด้านนี้บ้างหนึ่งสองสามโอเคหันข้างไปเลยไม่มองกล้องหนึ่งสองสามโอเคดีเชิดหน้าขึ้นหนึ่งสองสามโอเค ดี
ขาซ้ายหนูมันแปลกๆแล้วอะงองอนี่งองอ
หนึ่งสองสาม ลองไม่แอนมากดูดิลอง เออดี โอเคอันนั้นหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามเปิดปาก
มือที่ถือกระเป๋าก็ค่อยลง
ตอนนี้พอมันบานมากแล้วมันดูแบบ ตัวไม่ สวยเลยถ้าลองยืนปกติดิ ตรงๆเลย โอเคกระโปรงมันบาน แล้วลองยืนนี้ลองมือขึ้นมาดิ ดีนี่ขึ้นมาด้วยฝั่งนี้โอเคหันข้างดิ พอไหม